สวัสดีตอนเย็นครับผม วันนี้ครับบ่าวชัยภูมิครับจะพาทุกคนนะครับ มาดูวิธีการขุดหลุมกล้วยนะครับสำหรับปลูกกล้วยที่อิสราเอลนะครับ บรรยากาศตอนเย็นครับนี่ วันนี้เรามาขุดหลุมกล้วยกันนะครับ ขุดรับเหมานะครับ หลุมละ1เชคเกลนะครับ ประมาณ9บาทไทยนะครับ นี่คือ สวนกล้วยนะครับ ที่จะทำการปลูกในอีก ไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับทำการขุดหลุม รอนะครับ วางระบบน้ำต่างๆนะครับ นี่ครับระบบน้ำของเรา เดินระบบน้ำเรียบร้อยนะครับ ขุดหลุมนะครับ แล้วก็จะทำการ เทสระบบน้ำนะครับ ให้ขุดหลุมก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะขุดยากนะครับ แปลงนี้นะครับ1หลุม1กอนะครับ ก็จะปลูกที่3ต้นนะครับ นี่คือหลุมกล้วยที่เราขุดนะครับ ขุดไม่ลึกนะครับ เพราะว่าเราใช้กล้วยเพาะเนื้อเยื่อนะครับ ปลูกนะครับ ไม่ใช่ใช้กล้วยหน่อปลูกนะครับ ทำการขุดกันอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ นี่บรรยากาศตอนเย็น แดดก็ร้อนครับ เราต้องมาขุดช่วงเย็นๆนะครับ กับตอนเช้าๆนะครับ กลางวันขุดไม่ไหวนะครับ ร้อน เป็นไงบ้างครับพี่
สวยไหมสวยไหมครับแบบนี้
นี่แหละครับ งานเหมางานเหมา หลุมละบาท
ครับ
ครับพี่ขุดครับ ขุดง่ายครับแปลงนี้ ดินมันร่วนดีครับ หินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่3หลุมนะครับ3ต้นนะครับ นี่ครับระยะห่างก็2เมตร50นะครับ ต่อกอนะครับ ส่วนแถวก็4เมตรนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เอาคือขุดซองอันนี้ <laughs> อย่าอยู่ อันนี้ขุดหลุมเดียว
หลุมเดียวฟังสองหลุม
ที่ไหนครับพี่ครับโอ้ ครับ โอ้ขี้ฝุ่นกันลาย ครับขุดไม่ลึกครับ เอาแค่นี้พอ ครับ ขุดง่ายๆครับนี่ รับเงินไปครับเสร็จไปแล้วครับ100ได้บาทก่อน
100 บาท
180บ่
100 บาท 180นะ
180เช็คครับนี่เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ปิ่งเงินไทยก็1,700กว่าบาทนะครับ นี่ครับเรียบร้อย ทำงานไม่ถึงชั่วโมงครับ สู้สู้สู้
รถเขารถเขารถเขา
บ้านห้องน้ำท่วมไม่ยันบ้านห้องมันแรง <laughs> บ้านห้องน้ำท่วมไม่ยันบ้านห้องมันแรง
อยู่นี่ก็บ่แรงดอกน้ำน่ะแรงก็น้ำใจละอยู่นี่นั่น
มาแม่มาแม่
มีบ่น้ำใจอ่ะ โอ้นี่คือคุณห้างเนี่ยผู้ใดคุณนี่ ก็คือบอกคุณจิตๆกัน แล้วเป็นกำลังใจให้สู้ๆ
ทำงานนะครับ
ซอยบ่เสียเบียร์ได้ซอยนี่
ฮะ
เสียเบียร์ได้นี่
มันก็ต้องมีอยู่แล้ว
นี่ต้องมีเหรอ
ได้เท่าไหร่นะซื้อเบียร์กินให้เบิดนี่
โอ้โหบอกว่ามันได้นี่180ปุ่นก็ว่า
ขายดูว่าเนี่ยเราขายดูขายก็ได้เหรอ
ก็ว่า180ปุ่นได้เหรอ
ขายบ่ขายบ่ที่ซื้อดอก
โอ้กินหมูหวดนี่
กินหมู
หาแล้วมาทำประเทศไทยเด้อเราไป
เพื่อจะได้เงินเขาเด้อ เห็นแล้วก็คุ้มอยู่ดอกหวะพี่น้องเอ้ย ทำย่อย ทำย่อยทำย่อย เอาแม่น้ำน่ะ
เอาไม่กินป่ะเอา
กินเลยน้ำกินเลย
คือบ่ห่อเบียร์นะมันน่ะ
ตายแล้วถึงแดดไปดิ
พอมันเบิด
ครับแปลงนี้ก็ ครบ1 ปีเดือนหน้าครับนี่ ออกเครือแล้ว
น้ำ
บรรยากาศตอนยังเลงครับ กินไหมแม่กินน้ำไหม
เดี๋ยวน้ำเนี่ยเดี๋ยวน้ำเนี่ยไม่เอา
ถ้าแกแล้วเอาน้ำมาสู่อีก น้ำไหม
สวนนี่เจ้าของสวนนี่
อ๋อน้ำไหมเนี่ย
สวนนะ
เงี้ยตายน้ำเลย
เอาน้ำไหม
เออ
ให้กระจอยอยู่
กินบ่น้ำทั้งนากินบ่ เอาน้ำไปเสิร์ฟเถาแก่กันครับ เถาแก่มาขุดหลุมซอย นี่ครับขุดหลุมนะครับ3 ต้นนะครับ แปลงนี้ปลูกกอละ3 ต้นนะครับ ส่วนแปลงนู้นครับเป็น4 ต้นนะครับ นี่ครับวิธีการขุดหลุมกล้วยนะครับ สำหรับปลูกกล้วยนะครับ เตรียมปลูกกล้วย เป็นกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับ ระบบน้ำวางเรียบร้อยนะครับ นี่ครับสภาพดินก็ประมาณนี้ครับเป็นดินเหนียวนะครับปนหินนะครับ ก่อนที่จะทำการปลูกก็ปลูกพืชหมุนเวียนนะครับ อยู่หลายปีเหมือนกันนะครับกว่าเขาจะปลูกกล้วยได้นะครับ ไม่ต้องสภาพดินดีที่สุดนะครับถึงจะปลูก เพราะว่าเขาปลูกทีนึงครับอยู่เป็น10 กว่าปีนะครับไม่ใช่ว่าปลูก ปี2 ปีนะครับ อยู่ยาวเลยนะครับ บรรยากาศนะครับอิสราเอลนะครับ สงครามเมื่อกี้สงครามนะครับ อันนี้ก็สงบลงแล้วนะครับ ไม่รู้จะยิงกันอีกหรือเปล่านะครับ คนสู้ก็สู้ต่อไปนะครับ เอาน้ำมาน้ำ เอาน้ำมาเสิร์ฟนี่ ได้อยู่หรอกใหญ่ตัวอื่นหนึ่งเอา
ถึงมาได้หาที่นี่ดิ ถึงมาได้หานาที
ปื๊ดหาที่จริงเหรอ
นอนอยู่กันแล้ว
นอนอยู่กันแล้ว
เห็นมั่วด้วยเนี่ย ของผู้ใดบุ
เอา
ของตาช้าหรอวะ
ของผู้ใด บอกไปตัว
ตาช้าหายผู้อยู่
ยาได้เขาก้นเขาบอกมาก้นเด้
มันค่อย28ได้ยี่อันนี้มัน10เท่าไหร่กว่า
7 8 9 10 11 12 13 4 15
หาตาช้ามาถึงตาช้ามาถึงก็ถึงไปถึงตาช้าจม
15 16บ่
16เลย
เออประมาณ15 16 2 13 14 15ประมาณ15 16 14ก็15 14ก็15น่ะ รถ บอกเขาใกล้ดอกนับเอานับสลิงเลย ไปครับเสร็จแล้วครับกลับบ้านกันนะครับ ขี่จักรยานมาจักรยานที่ใส่น้ำบัดดี ไปเด้อเมื่อบ้านแล้วเด้อ มาแล้วไปหาลักบุหรี่เจี้ยวกัน ครับคลิปนี้เอาไว้เพียงซ้ำนี้ครับผม นี่ครับพามาเบิ่งวิธีการขุดหลุมกล้วยนะครับเนาะ นี่คือบรรยากาศนะครับ ฝั่งนี้ก็ กล้วยเริ่มออกปีแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม